ค่ะ วันนี้เราก็มานานะคะ เราก็มาต่อยผักขิกให้ยายค่ะ ต้นมันก็อยู่ตรงตรงนาเรานี่แหละค่ะ นี่ค่ะ
จ้า
มันอยู่บนต้น เอ่อ อะไรนะ
ต้นหมากพัน
ต้นต้นทัน <laughs> ต้นพุทราค่ะ เราจะมาต่อยให้ดูนะคะ ไปเลยค่ะ ไปต่อยกันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่านะ เพราะมันอยู่สูงค่ะ นู่น ไม้เราก็มีมาพร้อมแล้วค่ะ มีสูงนู่นค่ะ เราจะต่อยลงมาเห็นไหม เราจะต่อยลงมานะคะ
อืมเขาเอามันมันมันกลุ่มก็สงสาร ไม่ต้องเอาออกมา เอาใส่ถุง
มันจะเป็นเครือ <laughs> ลงมาแล้วค่ะ นี่ สะบัดไปมา ตกน้ำ สี่ลูก อยู่กับยายก็มีอีกนะคะ ดูก่อนมีหรือเปล่า ตกลงป่าข้าว อยู่กับยาย <laughs> เด็กๆ กินนะ กินดิบก็ได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ เขาเรียกหมากขิกใช่ไหมยาย
มาขีก
หมากผักขิก อ่ะ ใส่ถุงจนๆ สี่ลูกนะ
เอาไปต้มมันก็จะหวานหวานหวาน
ใส่ใส่ถุง ใส่ถุง
ต้มสุกแล้วมันจะหวานหวาน
<laughs> ต้มสุกแล้วก็จะหวานหวาน
ไม่ต้องออกมาลูก
ทิ่มตาตานะ นี่สองลูก
ไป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 กลับบ้านได้แล้ว
ไปโอเค ยกขึ้นให้ดูหน่อย <laughs> วุ่นวายค่ะ วันนี้มาสองคน
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ
ลูก ลูกอืม
ไปไป
ลูกก็ลูกก็สิบ่ไหว
เดี๋ยววันหลังเราจะมาต่อยให้ดูใหม่นะคะวันนี้มาสองคนเออมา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 ไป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 
อ่าบ๊ายบาย
อาจุนโตถือหน่อย โตถือยกมือให้ดูหน่อย
บาย
บายบายได้เยอะเลยค่ะตะจะมาหาแม่อย่างเดียว
บ๊ายบายไปเดินเดินไปเดินไปเถียงนา
โอ้โหได้เยอะเลยเหรอ
เดินไปเถียงนาได้แล้ว
อ่าเราก็จะไปเถียงนาแล้วค่ะ ได้หนึ่งต้มแล้วค่ะ ตาจะกินพุทรามันมันดิบอยู่ พุทราเพิ่งดิบๆค่ะกำลังเป็นลูกอ่อนๆเนี่ย ตาอยากกิน เจตาอยากกิน ไปไปจุนจุนไปแล้วนุ่นไปไป กลับไปเถียงนากันค่ะ ได้อาหารเย็นแล้วค่ะวันนี้ ผักต้มกับน้ำพริก ผักต้มน้ำพริก ผักต้มถุงหนึ่งกับน้ำพริกค่ะ บรรยากาศตอนเย็น น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก ไปจุนโตเดินไป ไปให้ยายถือ นาข้าว เดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดู ฝรั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ ไม่รู้มันสุกหรือยังแต่เห็นพ่อว่าสุกแล้ว <laughs> ไปเดินเจ๊คุณโตเดินไป โตมาตามแม่ดูทางด้วย อาตะจะเดิน ไป บอกยายรอยายยายรอยายไปแล้วนะยาย วัวกลัววัวชน ไปเดิน วัวกำลังกินหญ้า วัววัวชน ไม่มีกลัววัว ตาจะไปเกี่ยวหญ้าให้วัว ไปตาเดิน แอบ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 ไป ไปเดินไปกลับบ้าน
มากับมาทั้งมาทั้งไหวแล้วแต่มันบ่ถึง
อ้าว <laughs> อย่าขึ้นรถ วัว
ไม่ขึ้นหรอกลูกยายจะไปเอาฟืนมาดัง เอาเข้าไปให้วัว
ไปไปเด็กๆก็กลับบ้านไปไปเดินไป
ไปแล้วทำแล้วไป
ไม่ยอม ไม่ยอมจะขึ้นรถกับตา ไปนู่นน้องไปแล้วน้องไปเถียงนาแล้วนู่น
ไปกับน้องไปกับน้องไป
นี่ก็คอกวัว นี่ก็เถียงนาเราค่ะ
ไปไปเถอะตาไปเอาฟืนในวัวแล้วต่อไปวัว ฟืนมาก่อไฟไว้ก่อน
ถอยถอยตาจะไปฟืนมาก่อไฟ
นี่ไว้ดิ
ตาจะฟืนมาก่อไฟ
เดินยายไปหายายไหม หาเจตะไหม
<laughs> โตไม่ยอม ไปไปเดินไป ดูวัว
อืมเด็กอยู่เนาะ
ไปเข็นไปเดี๋ยวไปตามเอาเข็นไป เข็นไป ไม่ยอมค่ะเข็นรับรถกับตาไปเข็นไป
พอแล้วไปกลับไป
มาทีนี้ก็มาพ่อพ่อ
กลับบ้าน
ไปไปกลับบ้าน
รถจะกลับบ้านแล้ว
มีสะไปมามา
โอ้คนเก่งเลยกลับบ้านนะ
ไป ไปหาน้องไป เอามาหาน้อง นู่นน้องจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแล้ว ปะลูกมามาไปกินข้าวป่ะมันค่ำแล้วค่ะหกโมงเดี๋ยวไปกินข้าวป้อนข้าวเด็ก ตัวนู้นนอน สี่ตัว <laughs> เอามาเถอะอย่าตาเสียเวลา ไม่ยอมให้ตาไปจะเอารถเข็นให้ได้
เด็กพ่อยากไหม
<laughs> ตาว่าเด็กเว้ายาก
ไป เที่ยว
อืม วัวไข่
วัวไก
วัวตา
่
วัวตามีสี่ตัว
ตัว กี่ตัว ตัว
วัว
ยี่
เถียงนาหน่อย
เอ็งง่าย
<laughs> แน่นอนนะ ล่ามโซ่ไว้เดี๋ยวมันวิ่งกลับบ้านด้วย
ยิงดำ
เออ
ยิงยัง
มาเก็บของกลับบ้าน <laughs> เหียงก็สิหัก จะอ้วกแหวะแหวะเยอะ ฮะ คน รอก่อนอย่าเพิ่งไปกลับมา <laughs> มุดเข้า ไอ้นอนนา นา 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 อย่าล้วงปากมันนะ อย่าไปล้วงปากมัน อย่าล้วงปากหมา <laughs> เอามือล้วงปากหมา <laughs> อ่าอย่าล้วงปากหมานะ มาคนมาคนมา พี่ตา นม อย่าไปจับปากหมานะ พอพอพอทั้งสองคนเลย <laughs> ก่อนอาบน้ำ อ่าเล่นได้ก่อนอาบน้ำแต่อย่าล้วงปากมันนะ เออ ไอ้นาเป็นส้มทีนี้ไอ้นาเป็นส้มทีนี้ <laughs> ไอ้นาเป็นส้มแน่ๆเลย ไอ้นาเป็นส้มแน่ๆเลย เออ พอลูบหัวมันเฉยๆไม่ต้องไปจับปากมัน เออ เออ <laughs> ไอ้นาเป็นส้มทีนี้ไอ้นา อย่าไปดึงหาง <laughs> จะขี่หมา โอ้ยนอนลูกเธอ มันขี่ไม่ได้หรอกลูกมันตัวเล็กไอ้นาน่ะ ไอ้นอนนามันตัวเล็กขี่ไม่ได้ แน่แน่อย่าเอามือไปใส่ปากหมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพอกันแค่นี้ เฮ้ยเลียปากหมาเลียปากคนละ <laughs> ไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปล้างหน้าให้ตาก่อน